สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ที่ติดตามนะครับสำหรับ ช่วง DIY CHANGOK TOUR ONLINE นะครับก็มาพบกับท่านอีกช่วงหนึ่งแล้วซึ่งระหว่างนี้ที่เรายังไม่ได้ออกทริปกันนะครับเดี๋ยวก็คงออกผม ไปแม่ฮ่องสอนนะครับช่วง สามสี่ วันที่จะถึงนี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ช่วงนี้ก็ DIY ไปพลางๆก่อนให้คอยคิดถึงกันนะครับสำหรับรถท่านใดหรือเพื่อน ผู้ใช้รถท่านใดนะครับเป็นนักวิทยุสมัครเล่นเนาะต้องการที่จะติดวิทยุสื่อสารในรถยนต์ในปาเจโร่นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ผมเลือกใช้นะครับก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเป็นเทคนิคการติดตั้งเล็กๆน้อยๆส่วนการเดินทรงเดินสายอะไรเนี่ยสำหรับคนที่ ผ่านวิทยุสมัครเล่นก็คงรู้มีความรู้เบื้องต้นนะครับไม่งั้นท่านไม่สามารถที่จะสอบผ่านใบประกาศนักวิทยุสมัครเล่นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับสำหรับรถคันนี้ปาเจโร่ผมเนี่ยติดแบบไหนหรือว่าท่านก็สามารถเอาไปปรับปรุงเอาไปใช้กับคันอื่นๆได้นะครับว่า จะเลือกใช้แบบไหนกันครับสำหรับของผมก็เลือกใช้มันมีอายุยืนยาวมากนะครับ Kenwood นะครับ อี เจ สอง สองสี่หนึ่ง อี เจ นะครับซึ่งสำหรับสมัยนี้ก็คงล้าสมัยไปนิดนึงเพราะว่าไม่สามารถที่จะ กด นะครับกดช่องได้กรณีที่เขา ควบคุมโทนนะครับสมัยนี้สถานีควบคุมข่ายต่างๆก็เริ่มจะใช้โทนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันนะครับ ก็เหมือนก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับวิทยุเครื่องแดงเหมือนกันคือถ้าเราติดตั้งวิทยุสื่อสารประเภทนี้เนี่ยจะใช้กำลังวัตต์กำลังไฟฟ้าแรงดันค่อนข้างสูงเราจึงควรต่อไฟตรงนะครับจากขั้วบวกขั้วลบไปที่เครื่องมือวิทยุสื่อสารของเราเลยนะครับ เพื่อลดความร้อนแล้วก็กระแสไฟที่ไม่ตกไม่งั้นวัตต์ท่านจะไม่ถึงนะซื้อวิทยุมาสิบวัตต์หรือยี่สิบวัตต์สามสิบวัตต์ทำไมกดแล้ววัตต์ไม่ออกไม่ถึงก็นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งก็คือไฟไม่พอนะครับขึ้นอยู่กับขนาดสายไฟที่ท่านเลือกนะครับท่านใช้ของบริษัทเขาไหมหรือว่าท่านไปหาติดตั้งมาในภายหลังก็จริงๆของที่เขาให้มากับเครื่องเขาเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับสำหรับสิบวัตต์ แต่ถ้าท่านใดมีการโมมีการปรับเพิ่มนะครับสายไฟก็คือเป็นอย่างหนึ่งเลยที่ท่านจะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือเดินขั้วลบขั้วบวกไปเลยแล้วก็สำหรับวิทยุสื่อสารเครื่องนั้นก็คือเขาจะมี มีฟิวส์มาให้อยู่แล้วนะครับจะเป็นสายมาตรฐานอ่ะอันนี้ในส่วนของไฟฟ้าที่เราจะต้องต่อนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามานะครับเอาที่ถนัดว่ามันปกติโดยปกติแล้วรถจะสามารถ สอดสายไฟเข้ามาในห้องผู้โดยสารเนี่ยได้สองช่องอยู่แล้วนะครับว่าท่านจะเอาเข้าทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ซึ่งทางผมก็เอาเข้าทางฝั่งขวาเหมือนกับเครื่องแดงที่ผมติด ตรงนี้นะครับเวลาออกทริปกับกลุ่มทั่วไปที่เขาไม่ใช่วิทยุนักวิทยุสมัครเล่นกันตรงนี้ก็ นักวิทยุสมัครเล่นก็จะต้องมีถึงจะมีสิทธิ์ติดเครื่องตั้งเครื่องดำได้นะครับนี่คือสายไฟก็ต่อตรงเข้ามานี่สำหรับสายอากาศ ไม่ <coughs> ใช่สายอากาศสายนำสัญญาณนะครับผมก็ใช้ดูป้องเหมือนกันนะครับใช้ขั้วต่อออกมาเดินเลาะขอบเกียร์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นะครับขอบเกียร์มาตรงนี้แล้วก็ในรถเนี่ยก็จะมีพรมสามชั้นนะครับเก็บผม ชอบที่จะวางตรงนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะได้ห่างกราวห่างพื้นรถด้วยนะครับจะไม่ไปรบกวนสัญญาณเวลาฟังเพลงฟังอะไรเวลากดคีย์เนี่ยเสียงจะไม่ได้เข้าอ่า เข้าไปใน วิทยุที่เราฟังนะครับมีรถบางคันบางอะไรที่เวลาท่าน ท่านกดคีย์หรือใช้วิทยุสื่อสารเนี่ยเสียงคีย์จะเข้าไปในวิทยุท่านด้วยนี่ก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะครับต้องใช้สายนำสัญญาณที่ ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อย่าไปวางให้มันติดกับสายกราวมากนักนะครับก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้มีเสียงคีย์ออกมาอันนี้ครับอันนี้ก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ผมแกะไปแล้วเนาะเวลาใส่ก็กดเข้าไปตามปุ่มนะเนี่ยครับ ง่ายๆอันนี้ก็เดินตามร่องนี่ขึ้นมานะครับ ผมเดินตามร่องขอบเก๋งแล้วก็ขึ้นมาที่ขอบประตูเลยนะครับยาวไปจนถึงข้างหลังเลยนะครับ เนี่ยครับ ขอบนั้นเลยนะครับเราไม่ต้องแกะอะไรสักชิ้นครับเลาะเข้าไปได้เลยนี่เข้ามาได้เลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับนี่ไงครับขอบ แล้วก็ยัดดึงตรงนี้ออกแล้วก็ตบเข้าไปเลยนะครับนี่ แล้วก็เดินออกมานี่นะครับ เนี่ย การติดตั้งก็เหมือนกับ สายอากาศประเภทเครื่องแดงเหมือนกันนะครับแต่ผมติดสองฝั่งเนาะนี่นะครับ ใช้ของไดมอนด์เนาะแพงนิดนึงแต่ก็มันอยู่ยาวครับถ้าซื้อแพงหน่อย นะครับไปใช้ของก๊อปของอะไรมันก็อ่ามันก็อายุมันสั้นนะครับ อันนี้ใช้มานานหลายปีเท่าๆพอๆกับอายุรถห้าปีนะครับก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันจน ไอ้ขาติดตั้งพวกนี้มันเป็นขามาตรฐานนะครับท่านซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้แบบนี้ครับก็กันไปก็กันมาก็แล้วแต่ก็เวลามียางผมก็ใช้ซิลิโคนเคลือบนี้หน่อยนะครับเพราะไม่นั้นมันจะมาตีกับขอบสีของท่านตรงนี้มันจะ เสียของนะครับนี่ ง่ายอันนี้วิทยุสื่อสารเนี่ยจะมีเหมาะสำหรับผู้ที่ มีคอนไซหรือเขาเรียกสัญญาณเรียกขานเนาะสัญญาณเรียกขานคือท่านท่านต้องสอบผ่าน มีใบประกาศนักวิทยุสมัครเล่นเบื้องต้นนะครับซึ่งพอผ่านเสร็จปุ๊บท่านก็จะต้องมีสังกัดเนาะเช่นหนังสือ รับรองการเป็นสมาชิก ของสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดไหนจังหวัดไหนเสร็จปั๊บพอเป็นเสร็จท่านก็ไปขอยื่นที่กสทช.นะครับก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ใบรับรองจังหวัดที่ท่านสังกัดนะครับ ซึ่งค่าสมาชิกก็ประมาณสองร้อยนะครับต่อต่อปีเนาะหรือว่าถ้าเป็นตลอดชีพก็สักพันสองพันผมไม่แน่ใจเนาะไม่ได้ต่อบ่อยๆนะครับการต่อไปวิทยุ พนักงานวิทยุสมัครเล่นครั้งหนึ่งก็มีอายุประมาณห้าปีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่ สังเกตคือการมีใช้เครื่องดำก็เหมือนกันนะครับข้อแตกต่างคือท่านต้องมีนี่ครับ มีสัญญาณเรียกขานนะครับต้องมีสัญญาณเรียกขานสองก็คือเหมือนกันมีใบอนุญาตใช้เหมือนกันนะครับค่าธรรมเนียมอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดก็ของผมประเภทเนาะเคนวูด มีอ่าประเภทสิบวัตต์ก็คือย่านหนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่หกนะครับเนี่ยหนึ่งสี่ห้าเก้าเก้าเก้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับเมกะเฮิรตซ์ก็คือสามารถใช้ความถี่ส่งความถี่รับอันเดียวกันได้เลยนะครับก็เป็นรุ่นนะครับ ที เอ็ม สองสี่หนึ่ง อี เจ ในตำนานนะครับ ส่วนเลข หมายเลขทะเบียนหมายเลขซีรีส์ตัวนี้เขาขายเป็นเงินได้นะครับพันสองพันนะท่านได้ท่านอะไรท่านเก็บไว้ให้ดีอย่าให้ใครไปเห็นไปโชว์ง่ายๆนะครับ อ่าอันนี้สำหรับใช้ถ้าท่านตั้งในรถอย่างผมตั้งสถานีผมมีเครื่องดำผมก็ต้องแยกมีขออนุญาตตั้งสถานีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับก็ลงทุนไปนะครับมันก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันอนุญาตให้ตั้งชื่อมีสัญญาณเรียกขานความถี่อะไรที่อยู่อะไรอะไรประมาณนี้ในรถอะไรนะครับหลักฐานเหมือนกันถ้าท่านไปซื้อก็ให้ร้านเขาจัดการได้เลยนะครับก็ใบเสร็จรับเงินราคาเท่ากันเด้หนึ่งหกศูนย์ห้า ด้วยประการราชนี้นะครับก็ก็ลองดูเพราะว่าผมก็ได้ทำให้มันอ่าทำให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าโทษจำคุกก็ขั้นต่ำสองคือเท่าอาวุธปืนนะครับขั้นต่ำสองปีปรับก็ สองแสนบาทขึ้นไปนะครับค่อนข้างสูงนะครับถ้าความผิดครั้งแรกรับสารภาพก็หนักๆก็ได้ยินข่าวมาก็หลายหมื่นอยู่นะครับก็คือทำให้มันถูกต้องเถอะจ่ายทีเดียวเนาะ อย่าง เคนวูดนี่ก็โอ้เป็นสิบสิบปีครับก็ยังอยู่ยังคุ้มค่าสำหรับเงินห้าร้อยที่ขออนุญาตใช้อ่ะเนาะผมก็แนะนำครับอืมสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามในหลังคลิปได้เลยครับ ครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ๋อลืมไปนะครับเอกสารพวกนี้ท่านควรจะมีสำเนานะครับเอกสารผมทุกชิ้นเนี่ยเป็นสำเนาตัวจริงจะเก็บไว้ที่บ้านนะครับมีสำเนาเก็บไว้ที่รถเนาะก็เหมือนสำเนาอาวุธปืนนะครับที่ท่านจะต้องมีติดรถไว้ด้วยนะครับแล้วก็การใช้เครื่องมือสื่อสารนะเนาะเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันโดยเฉพาะเครื่องแดงนะครับก็ บางทีเราไปใช้คลื่นมันก็มีแค่ประมาณ แปดสิบ ช่องความถี่หรืออ่าความถี่ที่ลงไปในละเอียดย่อยๆมันก็มีไม่กี่ช่องนะครับบางที่ถึงแม้ว่าเขาจะใช้โทนซึ่งเราจะกด ไปเนี่ยไม่สามารถที่จะก่อกวนเขาได้นะครับ <coughs> เขาไม่อาจจะฟังเราได้แต่เราก็ได้ยินเขาคือมันเป็นการแทรกกันนะครับมันเป็นมารยาทเนาะ ก็ที่ช่วยกันแบ่งปันนะครับ ส่วนสำหรับวิทยุสื่อสารเครื่องดำก็ ไม่เป็นไรครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในการควบคุมอยู่แล้ว <coughs> ทุกคนจะมีมารยาทกันเป็นหลักๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นยกเว้นว่าจะมีแบบบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่เป็นพนักงานวิทยุสมัครเล่นอันนั้นเนาะ ก็ว่ากันไปตามแล้วแต่ใครจะปรุงแต่งกันไปนะครับก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ทริปหน้าก็อย่าลืมว่าจะมีอะไรมาฝากกันแล้วก็ เดี๋ยวหยุดยาว วีคนี้ก็เดี๋ยวจะไปแม่ฮ่องสอนจะหยิบเก็บภาพสวยๆมาฝากกันครับขอบคุณที่ติด